คนเราเวลามาก็มาตัวเปล่า เวลาไปก็ไปตัวเปล่าเหมือนกัน สิ่งเดียวที่เหลือไว้ข้างหลังได้ ก็คือคุณความดีต่างๆ ที่ได้ทำไว้ ชีวิตคนเราเนี่ย อายุใช่ว่าจะยืนไปถึงพันปีหมื่นปีซะเมื่อไหร่ล่ะ เจอหน้ากันชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว เมื่อเราตายจากกัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ในช่วงเวลาที่เป็นโอกาสอันน้อยนิดเนี่ย เราควรจะทำความดีต่อกัน อะไรที่อภัยให้กันได้ ก็อภัยให้กันซะ อะไรที่เราทำเพื่อคนอื่นได้ อะไรที่ทำแล้วเป็นการทดแทนบุญคุณคน ก็รีบทำ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
บวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ คนบางคนน่ะท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำ แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม ก็ยังบวชไม่ได้ การบวชของเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่น เพื่อบุพการีเพื่อญาติวงศ์พงษา ช่วยดึงให้เขาเน่ะเข้ามาใกล้วัด ให้ชีวิตเขาเน่ะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้น การบวชเนี่ยเป็นการทำให้เราอยู่บนหัวของทุกคน จะยากจนเข็นใจอะไรมา พอบวชแล้วทุกคนต้องไหว้ จะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมา ทุกคนต้องไหว้ แล้วมีอะไรดีล่ะสำหรับการอยู่บนหัวทุกคน มันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง ได้ทำคุณความดี เผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรัดกุมต่อไปยังไง ซึ่งประโยชน์อันนี้น่ะยังตกไปถึงคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลย
บุญนี่คือต้นเหตุ บุญคือเครื่องตัดสิน อยากให้คนเนี่ยยึดเหนี่ยวกับบุญเอาไว้ การทำบุญคือการต่อชีวิตต่ออายุ เกิดมาคิดดีทำดี ชีวิตนี้ก็มีความสุขแล้วจำไว้นะทุกคน สติ ทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็ก ถ้าอคติ ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่